สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังผ่านปีใหม่ไปเนาะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแกะกล่องเนาะเพราะว่าเราสั่งของมาเพิ่งมาส่งวันนี้เลย ก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนดูเลยนะคะ อย่างแรกคือมีตัวนี้เลย ตัวนี้คือแผ่นรองทำเล็บนะคะ ทุกคนเป็นแผ่นเป็นเป็นหนังนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเขาจะกันน้ำกันฝุ่น เราสามารถเช็ดออกได้ง่ายขึ้น นี่เราซื้อตัวนี้มาเพราะว่าจะเอาไว้ทำเป็นเหมือน background เวลาทำเล็บนะคะ เห็นปะแต่มือดำมากเลยอะอ่าต้องใช้ไฟ แล้วก็เอาไว้ลองทำเล็บนะคะสวยมากเลย ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราจะติดไว้ทีละอย่างเลย แล้วก็นี่มีอีกอันนึงเพิ่งมาส่งนะคะ เพิ่งมาส่งวันนี้เลย ก็เลยว่าจะแกะเลยนะคะว่าชำรุดไหมอะไรยังไง ตัวนี้นะคะที่ซื้อมามีอยู่หลายอันมาก แต่เดี๋ยวจะแกะให้ดูทีละอันนะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้ อุ้ยเขาแถมไอ้นี่มาด้วยอ่ะ อันนี้เราซื้อเป็นชาร์จสีมา เขาแถมอันนี้มาด้วยนะคะ นี่ น่ารักมาก คือไม่รู้ว่าเขาแถมมานะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นตัวนี้ นี่ สวยมาก ไม่แน่ใจว่าต้องลอกอะไรก่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นอะคริลิกขุ่นนะคะ ตัวนี้ แล้วเขาก็ให้ตัวนี้มาด้วยนะคะ นี่ เอาไว้ตั้ง เราก็สามารถตั้งได้ แบบนี้เลยทาดา นี่ตั้งได้แล้ว ตั้งได้แล้วนะคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ ที่เราซื้อมา โอเค มาดูอันที่สองกันเลย เราจะใช้คัตเตอร์กรีดเอาเพื่อความรวดเร็ว อันนี้เขาก็แถมชาสีมา แถมแบบนี้มา ตัวนี้เป็นตัวแบบเหมือนคริสตัลสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมมนๆหน่อย นี่จะมีความต่างกันนะ อ๋อ นี่ไงเขาแถมมาสองอัน แล้วก็แถมกาวมาให้ด้วยนะคะ นี่ เฮ้ย คุ้มนะว่าไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้เลย อันนี้คือชิ้นที่สองนะ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด เราซื้อมาเยอะมากนะคะ พูดเลยว่าเราซื้อมาฉ่ำมาก เดี๋ยวมาดูอันที่สามกัน อันนี้ก็คืออันที่สามนะคะ มา เดี๋ยวมาแกะอันที่สามกันต่อเลย แล้วเขาก็แถมตัวนี้มา ก็มีแถมตัวนี้ แถมให้สองแบบ เอาไว้เหมือนแปะโชว์นะคะ เป็นทั้งแบบนิ้วแล้วก็เป็นแบบคริสตัลสี่เหลี่ยม แล้วก็แถมกาวมาให้ด้วยนะคะ ดีอะซื้ออันนึงแล้วไม่ต้องซื้ออย่างอื่นเพิ่มนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตั้งวางได้ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้เนาะ เขาจะเป็นเหมือนตะปูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือหมุนเข้าไป แค่นี้เลย นี่ ตั้งวางได้แล้วนะคะ ทาดา นี่ น่ารักมาก ให้มาครบเลยนะคะ นี่ นี่ ให้มาครบทั้งสองแบบเลย กาวก็ให้มานะว่าไป นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่สี่กันต่อเลย แพ็คมาคือแน่นหนานะคะ มาจากจีนนะคะทุกคน ย้ำอีกครั้ง อันนี้เป็นตัวที่สี่นะคะ นี่ อันนี้ได้สี่ เอ้ย ได้หกสี ตัวนี้นะคะ ได้หกสี แปะวางได้หกสี ไม่แน่ใจว่าต้องลอกอะไรหรือเปล่านะ หรือเป็นสีอย่างเดียว อืม เรียบร้อย ได้แบบนี้เลย ไป ไปตัวต่อไปกัน มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้เลย นี่เป็นตัวสี่เหลี่ยม อันนี้วางได้สี่สีนะคะ นี่ เป็นชาร์จสีสี่สี แบบนี้เลย เขาจะแถมเป็นแบบนี้มานะคะ นี่ แถมตัวนี้มา แล้วก็แถมเป็นตัวนี้นะคะ นี่ เขาแถมให้สองแบบ เอาไว้แปะโชว์ทั้งสีสีเล็บเนาะ แปะโชว์เป็นสีบนเล็บ แล้วก็แปะโชว์เป็นชาร์จสีได้ด้วยนะคะ หมดแล้วนะคะ ที่เราซื้อมามีแค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปทาบนชาร์จสีแล้วก็มาแปะให้ดูกัน เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เลย เขาให้กระดาษแผ่นนี้มานะคะ เมื่อกี้เกือบเก็บทิ้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังทันอยู่ ก็คือเป็นแบบให้ดูเนาะว่าเออวางได้เก้าสีนะคะ นี่ข้างหลังก็เป็นเหมือนกรอบรูปนะคะ แบบตั้งวางได้เลยแบบนี้ แล้วเขาก็แถมมาให้ นี่ ที่เมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วนะ แถมให้มาสองแบบนี้นะ แล้วก็มีกาวแถมมาให้ สองแผ่นนะคะ ให้มาครบนะ เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ ที่เราต้องซื้อเออชาร์จสีนะคะ มาแปะเองนะคะ เนื่องจากว่าสีที่เราซื้อมานะคะ นี่ เราซื้อมาเออยกเซตนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่มีชาร์จสีให้นะคะ เราก็เลยต้องซื้อชาร์จสีมาแปะเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านเนาะ ถ้าบางร้านซื้อมาพร้อมชาร์จมันก็ดีไง แต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่แถมชาร์จมาให้นะคะ เราก็เลยต้องซื้อชาร์จชาร์จสีนะคะ มาทาสีเอง วิธีการทานะคะ ก็คือทาด้านหลังนะคะ ที่เป็นเรียบตรงนี้นะ ด้านหลัง เวลาดูนะคะ เวลาดูชาร์จสีเราจะดูจากข้างหน้า เพราะเราทาข้างหลังนะคะ มาเริ่มกันเลย ตื่นเต้นมาก นี่นะคะ ทาข้างหลังไม่ต้องหนามากนะทุกคน ทาตรงข้างหลังบางๆนะคะ นี่สีน่ารักมากเลยอะ อ่ะให้ดูก่อน นี่เห็นไหม สีเขาจะน่ารักมากเห็นปะเฮ้ยเห็นชัดปะเนี่ย นี่ เป็นสีชมพูน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาทุกสีเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนทาไปครึ่งนึงแล้วนี่น่ารักมากเห็นไหม นี่เห็นไหม เขาจะเป็นสีชมพูนะ มีสีชมพู อันนี้สีเนี้ยสวยสุดเลย ลูกค้าน่าจะชอบเยอะสุดนะคะ รองลงมาน่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็พวกสีอ่อนๆเนี่ยนะคะ นี่ลูกค้าน่าจะชอบ แต่สีนี้น่ารักมาก สีนี้นะคะ เราซื้อมาสองขวดเลย เพราะว่าน่าจะได้ใช้เยอะสุดนะคะ นี่ นี่น่ารักมากเห็นปะให้ดูตอนเสร็จแล้ว นี่สีน่ารักมาก เห็นไหม สีน่ารักมากเลย โอเค เราจะเข้าอบกันนะคะ เอาด้านนี้เข้าอบนะทุกคน ด้านที่ทุกคนทาเอาเข้าอบนะ นี่นะคะ พอเราอบสองรอบเสร็จเนาะ เราก็จะมาทา top กันนะคะ ทา top ปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ระหว่างรออบนะคะ เราก็จะมาแกะตัวนี้กันเลย เขามีฟิล์มติดมานะคะ ทั้งสองข้าง เราก็ลอกออก ฟึบ เรียบร้อย นี่นะคะ ใส่เกี่ยว ปั๊บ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 ก็แปะลงไปนะคะ ก็นี้สวมกลับเข้าที่เดิม แล้วก็งัดตรงที่เป็นเหล็กตรงนี้นะคะ ลงมาทับเหมือนเดิม เห็นปะ เหล็กตรงขอบรูปนะ แล้วก็งัดลงมาให้มัน โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนาะ เราก็จะใช้กาวที่เขาแถมมาให้นะคะ แปะลงบน แปะข้างหลังนะคะ ตัวชาสีของเราก่อนเลย แปะทุกอันเลยนะคะ อันนี้เขาเป็นกาวหนาด้วยนะเนี่ย ดูสิ กาวอย่างดี เป็นเหมือนกาวซิลิโคนนะคะ ตัวนี้ นี่ดูสิ มีความหนานะ อืม แล้วแปะลงไปเลยนะคะ อืม นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ สีน่ารักมาก สีนี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน น่าจะเหมาะเอาไปทำออมเบรนะคะ อืม เราไปรู้เทคนิคลับมานะคะทุกคน เวลาเราแกะออกมาแบบนี้ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ เขาจะเป็นรอยๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม จะเป็นรอยแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราตะไบแรงๆหน่อยนะคะ สีอยู่ข้างหลังของเรานะคะ จะลอกหลุดออกมานะคะ เราก็เลยใช้ตัวนี้เลย หมับเข้าให้นะคะ แล้วก็ตัดเรียบร้อย เนียนกริบสวยงาม ทางลัดมีอยู่จริงนะคะ <laughs> ชึบ เดี๋ยวนะ ขอเล็งก่อน เดี๋ยวเอียง เดี๋ยวเอียงนะคะ ขอเล็งสักครู่ สาม นี่นะคะ นี่เวลาแกะออกมาก็จะมีรอยใช่ไหม แล้วก็มับเข้าให้นะคะ นี่เนียนกริบแล้วนะคะ ก็อืมนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ก็ความยาวประมาณตรงนี้ก็พอ น่าจะไม่เกินนี้นะ นะคะ แล้วก็แปะลงไปเลย แปะตรงไหนดีเอ่ย แปะข้างล่างแล้วกัน ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าอยากแปะให้อยู่ตรงกลางนะคะ กลัวแปะแล้วเอียงนะคะ เรื่องเดียวที่กลัว แล้วเราก็ใช้ตัวเหน็บของเรานะคะ ในการดึงลอกแบบนี้เลย เริ่มแปะกันเลยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ กล้องสั่นนะคะ กล้องสั่น เริ่มแปะกันเลยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ กล้องสั่นนะคะ กล้องสั่นนี่นะคะ อันนี้เราก็เรียงเสร็จแล้วเนอะ นี่สวยมากเห็นไหม เขามีความแบบวิ้งแล้วก็เป็นไซรัปนะคะ สีน่ารักมาก ว้าวสุดๆเลยนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้คืออันแรกนะ เดี๋ยวยังมีอีกหลายอันเลยนะคะ ยังทำไม่เสร็จ <laughs> แต่ก็ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบที่จะซื้อมาทำเองนะคะ ซื้อมาทำชาร์จสีเองก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นการลดต้นทุนเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราอยากจะได้ชาร์จสีแบบไหนนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย